Hello baby วันนี้นะครับ มาเล่น รถนะครับย้อม สีโคลนนะครับ วันนี้มีแต่รถแมคโครทั้งนั้นนะครับ เอาใจเด็กๆที่ชอบรถแมคโครนะครับ แล้วก็นี่ สีโคลนของเรานะครับ ว้าว ดูนะครับวันนี้ สีเข้มข้นมากครับ อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ คันแรก อ่าแมคโครคันเล็กนะครับเล็กที่สุดเลยคันนี้ ครับ อ่าเปลี่ยนสีแล้ว อ่าโอเคเปลี่ยนแล้วนะครับ <laughs> อุ้ยยังจำได้อยู่ไหมครับนี่เอาไว้ก่อนนะครับ อ่าคันต่อไปแมคโครคันเล็กเหมือนกันนะครับ <laughs> อ่า โอเค เปลี่ยนไปแล้วสิครับ อ่าคันต่อไปแมคโครคันเล็กนะครับ อ่า เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ต่อไปโอ้แมคโครพูดได้คันนี้โอ้สีสวยเลยครับสีฟ้า จะมาเปลี่ยนเป็นสีโคลนแล้วนะครับ ว้าว ว้าวเปลี่ยนไปแล้วนะครับ คันต่อไป แมคโครสีเหลืองนะครับ โอ้คันนี้คันเล็กเปลี่ยนสีง่ายมากครับ ว้าว ต่อไป แม็คโคร สีอะไรครับสีเขียวสีน้ำเงินสีเหลือง สามสีเลยนะครับแม็คโครคันนี้ครับ ย้อมไปเลยครับ ว้าว <laughs> โอ้ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ต่อไป แม็คโครสีส้มนะครับ สีแบบนี้ย้อมง่ายนะครับมีสีเดียวเลย ว้าวนะครับ เป็นสีโคลนไปแล้วครับ โอเค ต่อไป แมคโครสีฟ้า สีขาวนะครับ ย้อมไปเลยนะครับ เป็นไงครับ ว้าว เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไป แมคโครสีเหลืองสีชมพู นะครับ มีคนขับด้วยนะครับข้างใน ยาวมาเลยนะครับ ว้าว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  ว้าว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  ว้าว เปลี่ยนสีไปแล้วนะครับวางวางไว้ก่อนนะครับ อันต่อไปนะครับ แมคโครสีเหลือง สีน้ำเงินนะครับ มีคนขับด้วยนะครับคนขับสีชมพู ไปเลยนะครับ บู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  บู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  บูบู บู บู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  อ่า ว้าว เก็บไปเลยนะครับสีโคนไปแล้ว โอเควางไว้ครับ ต่อไป แมคโครสีฟ้า ตรงนี้สีขาวนะครับ ยอมไปเลยครับ ว้าว เป็นสี ไปเลยนะครับ ว้าวว้าว ว้าวว้าว วางไว้ครับ ไปครับแม็คโครคันใหญ่แล้วนะครับ สีเขียวนะครับสีเขียว โครคันใหญ่สีเขียวนะครับโอ้ยล้อเป็นแบบบิ๊กฟุตนะครับบิ๊กฟุตนะครับ ยอมเลยนะครับ ว้าว โอ้คันใหญ่ก็เต็ม เต็มกระมังของเรานะครับโอ้ เฮ้ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ โอเค ไปวางไว้ก่อนนะครับ คันสุดท้ายของเรานะครับ รถแม็คโครสี แดงนะครับสีแดงล้อก็เป็น บิ๊กฟุตเหมือนกันนะครับบิ๊กฟุตนะครับย้อมเลยครับ ว้าว ว้าว เติมโคลนใส่ล้อนะครับ โอ้ เปลี่ยนสีแล้วนะครับ โอ้ วางไว้นะครับ อ่ายอมเสร็จแล้วนะครับมาดูครับผลงานของเราวันนี้ โอ้ ว้าว โอ้ เปลี่ยนเป็นสีโคลนหมดเลยนะครับ